ตอนนี้ ตัวเล็กดูนี่ ตัวเล็กดูนี่
คุโรมิ
ฮะเห็นครั้งที่แล้วบอกว่าช่องหนึ่งคือ ตัวเล็กช่องหนึ่งคือ
โอ้ย ค่ะ
อยู่ตรงไหน
แรงเงาพอเราเห็น
ข้างหลัง
รูปเป็นช่องใช่ไหม
ครูลูกฟัง
แรงเงาเป็นทีละช่องใช่ไหม สมมติตัวเล็ก
อยากไปดู
แสงมันมาจะโดนช่องไหนเห็นเห็นอันนี้ว่ะวัตถุอะเห็นเป็นช่องไหมเด็กๆเห็นเป็นช่องไหมคะ
ทำไมมันใช้ไม่ได้
ขอ
หูก็ช่องหนึ่งใช่ไหม หูนี้ก็ช่องหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช้ไม่ได้เหรอ
ตานี่ก็ช่องหนึ่งใช่ไหมคะ จมูกก็ช่องหนึ่งใช่ไหม
ใช่
อ่าตัวเล็กมาใหม่ใช่ไหมคะโอเคเดี๋ยวฟังไว้ก่อนเดี๋ยวครูจะบอกอ่าฟังไว้พอแสง
หนูก็มาใหม่
ตัวเล็กตัวเล็ก เห็นเป็นช่องไหมครับเห็นเป็นช่องไหมตุ๊กตาเห็นไหมหูช่องหนึ่งตาช่องหนึ่งจมูกช่องหนึ่งเพราะเราจะแรงเงาทีละช่องโอเคไหมแรงเงาทีละช่อง
แต่เราไม่มีจมูก
ตัวใหญ่ ตัวเล็กตัวเล็ก ตัวเล็กอย่าเพิ่งเล่นครับ
อย่าเพิ่งเล่นครับดูครูก่อน
ตุ๊กตุ๊กตุ๊กตาเห็นเป็นช่องไหมเด็กๆเด็กๆตัวเล็ก
อย่าเพิ่งเล่นครับ กับตัน ต้องนั่งแยกกันแล้วมั้ง
ตุ๊กตาเห็นเป็นช่องไหม
รู้หนูดูแล้ว
หูก็วาดเราก็วาดเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมหูนี้ก็วาดเป็นสามเหลี่ยมมาต่อ อ้าว ครั้งที่แล้ว แสงมาโดนช่องไหนก่อนเราต้องทำไม
ดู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 
แสงมาโดนช่องไหนก่อนเราทำไมคะเราต้องแรงเงาช่องนั้นก่อนใช่ไหม
เออ
อ่ะครูจะทวนให้แสงมาโดนช่องไหนก่อนเราต้องแรงเงาช่องนั้นใช่ไหม ตัวเล็กเห็นเป็นช่องไหมคะอ่ะเดี๋ยวครูจะกลับไปทวนเห็นไหมช่องแสงโดนช่องไหนก่อนก็แรงเงาช่องนั้น ใช่แล้วเราก็ทำไงต่อขั้นอะไรคะขั้นอะไร
ได้
ขั้นบันไดเราก็แบ่งขั้นบันไดเลยนะ พอรู้ว่าแสงเข้าช่องไหนก่อนเราจะแรงเงาช่องนั้นเราก็ทำขั้นบันไดใช่ไหมครับแล้วช่องแล้วขั้นบันไดช่องที่โดนแสงเราจะแรงเงาไหม
ดูอันนี้
ไม่ไม่ใช่เหรอใช่ไหมจำได้ไหมครับนี่ครูนิว เอ๊ะแสงเข้ามาปุ๊บไม่โดนขั้นบันได เราก็ไอ้แสงที่ใกล้ ช่องแวชาขั้นบันไดที่ใกล้แสงเราจะปล่อยขาวโอเคไหม เออช่องสุดท้ายเราจะเน้นเข้มแล้วค่อยไล่มาอ่อนโอเคไหมคะ โอเค ขั้นนี้เห็น ทำเป็นขั้นตอนแล้วเราก็เห็นมันยุ่งยากเห็นมันซับซ้อนอย่างเงี้ยตัวใหญ่ เราก็ไม่ต้องกลัวเราดูแค่ช่องกับขั้นบันไดคราวนี้เราก็ไม่ต้องกลัวอะไรบนโลกแล้ว คราวนี้ก็อยู่ที่เราแล้วจะเกลี่ยเนียนขนาดไหนโอเคไหม พร้อมยัง อ่ะครูทวนให้แล้วนะ อ่ะคราวนี้การการล่างอันนี้อันนี้ครูยืมก่อน การล่างอ่ะสมมติเห็นอย่างนี้ใช่ไหม เห็นมันเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเอามาประกอบกันเนี่ย เอาวันแรกที่เราเรียนมาเอาวันแรกที่เรียนมาประกอบกันเป็นตัวนี้เห็นไหมหัวเป็นวงกลมใช่ไหมหัวเป็นวงกลม หูเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมเอาสามเหลี่ยม
ตรงลายเป็น
เออเห็นไหมก็เป็นหูแล้วใช่ไหมคะ
ข้างบนเป็นวงกลม
เออตาโบโบเป็นสามเหลี่ยมสองอันต่อกันเราทำเป็นเหลี่ยมก่อน ทำเป็นเหลี่ยมดูโบนี่ดูโบเด็กๆตัวใหญ่ดูเราจะสเก็ตเร็วขึ้นโบเป็นอย่างนี้สามเหลี่ยมใช่ไหมเลขาคณิต แต่ว่ามันมีซับซ้อนเราก็เอาเส้นมาลูบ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 มันก็จะนุ่มขึ้นดูเป็นมวลขึ้นเห็นไหมเออลูบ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 เป็นไงโบสวยขึ้นไหม
อ๋อ
เออเราก็เอาเส้นหลายๆเส้นมาลูบกันเราจะสเก็ตเร็วขึ้นอันนี้วิธีสเก็ตเร็วนะเอาเส้นโครงสร้างเนี้ยลูบลูบขิมลูบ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 เอาฟังไว้ก่อนอย่าครูไปทวนตัวเล็กฟังไว้ก่อนอย่าครูไปทวนเห็นนะเอาสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมประกอบกันเป็นรูปที่ตัวเองเตรียมมาจัดการ
คาปิบาร่า
วงกลมด้วยมีวงกลมด้วยนะคะเอาบทที่หนึ่งประกอบกันนะคะ
แต่คนหนูไม่ใช่วงกลม
เหมือนไม่มีพลังเลยเอาเอาพลังไปไหมคะ
เออ บอกว่าตุ๊กตาไม่ใช่
อ่ะตีมือตีมือครูเอาพลังไปเพียบอ่ะมาเริ่มงาน อ่าเริ่มงานเลยเอาเปลี่ยนหน้าใหม่ตัวการ์ตูนที่เองต้องการเอาสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมประกอบกัน คนโตคนโตไม่ต้อง คนโตวาดมือตัวเองโอเคไหมดูนี่
ผมให้ตุ๊กตาผมน้องไปดู
เดี๋ยวครูจะเข้าไปทวนดูนะ
เพื่ออดิศรหัว
เห็นไหมเห็นมือไหม
ครู นี่
อันนี้อันนี้ครูเป็นอย่างนี้นะ
นี่
อ่ะจับไป
ไม่ได้สอน
เราก็เอาจุดที่ใหญ่ที่สุดสมมุติเราจะวาดวัตถุจริงเราเอาจุดที่ใหญ่ที่สุดเป็นหลัก แล้วดูความนูนความนูนก็คือวงกลมใช่ไหม ตรงนี้นูนหน่อยก็คือวงกลมใช่ไหม
ชื่ออดิศรผมมาอดิศรผมมาผมก็
ตรงไหนมันนูนเราเอาวงกลมใส่เข้าไปเลยใช่ไหม ข้อมือ เอ๊ะมีข้อสามข้อนิ้วเห็นไหม พอเรารู้ข้อรู้ความนูนของแต่ละจุดแล้วเราก็แรงเงาได้ง่ายเพราะเรารู้ขั้นบันไดแล้วใช่ไหมคะ เออแค่นี้ แต่เราก็ต้องทำให้เหมือนจริงที่สุดโอเคไหม เออไม่ต้องไม่ต้องอะไรไอ้ detail เนี้ยตัดไปเลยเอาแค่ volume รวมๆมันให้มันนูนสมจริงเท่านั้นพอเรารู้นี่การทำนูนทำไงอย่าคิดมากมันคือจิ๊กซอว์ ต่อทีเอ้ยแสงเราก็กำหนดแสงให้เข้าทางไหนเราก็ต่อทีละช่องทีละช่องโอเคไหมเดี๋ยวมันจะรวมกันกลายเป็นยิบยับอะไรเงี้ยสมจริงเองโอเคอ่ะเด็กโตต้องทำยากหน่อยมามาตัวเล็กมา เด็กๆนะยังกันละ โอเคครับ ตัวเล็กมามาอย่าเพิ่งพวกเราลบเลยพวกเรามาอย่าครูจะทวนบทที่หนึ่งเด็กๆร่างเสร็จแล้วเรียกครูนะเดี๋ยวครูจะไปช่วยปรับนะ
ได้
เสร็จแล้วเอ้ยเราทำอันใหญ่เลยเราอันใหญ่เลยเออ อ่ะ มามามาตัวเล็กมา ครับคุณแม่สวัสดีครับ <laughs> โอเคครับ มานี่ไม่เอาไม่เอามานี่
แอบตุ๊กตา
อ่ะลบลบลบแล้วใช่ไหมคะ เป็นพี่ใช่ไหมครับอ่าเป็นพี่ดูน้องอ่ะครูเสื้อผ้าเหม็นๆหน่อยแต่ครูอาบน้ำมา <laughs> เอาต้องมองหน่อยครับ ค่าประสบการณ์ครูเยอะไปไหน <laughs> คุณแม่ครับอ่ะดูนี่
ขิมทำสิลูก
นี่นี่ดูค่ะดูดูดูใกล้ๆครบไอ้ดูใกล้ๆครู
เอาแบบตุ๊กตาขิมอยู่ไหนล่ะ
การใช้เส้นนะเด็กๆดู
แม่ว่าเอาขิมมาตัวนี้ดีกว่ามันได้ตื้น
อ่าเนี่ย
การใช้เส้นนะจะมีเส้นตรงไหม เราอ่ะจะไม่ยกมือขึ้นโอ
อ่ะงานเล็กวาง
แม่ว่าตัวเดียว
เคไหม เราจะใช้ตรงนี้เป็นหลักไหนไหนลองทำมือตามครูดิ
อ่ะ เขาวางกันแล้วเอามามา
จับดินสอครับจับดินสอ จับมือตามครูเออเอาตรงนี้เป็นหลักเพราะเราจะหัดใช้ข้อมือโอเคไหมครับ
อ่ะ นี่หน้าเป็นอะไร
นี่นะหัดใช้เส้นลากขึ้นครูลากลูกศรไม่ไม่โอเคใช่ครับทำตามเดี๋ยวเราก็กลับไปฝึกบ้าน
ว่าตาเลย หูยาวเป็นวงรีสามเหลี่ยมเอาวาดเข้า
มีเส้นลากขึ้น เส้นลากลงอ่ะเขียนตามครูเขียนตามตรงนี้เขียนตามเออมีเส้นลากขึ้นลากลง
เออ
ใช่อย่างนี้
ว่างๆดูการ์ตูนเสร็จก็มามาหัดทำแล้วก็เส้นโค้ง
ทำดีๆเอาเป็นหน้าหน้าสิลูกอย่าหลายหน้า
เส้นโค้ง
อะไร
เอา
เส้นโค้งมาทางนี้เออ
เขาให้เป็นวงกลมเอาเป็นหน้าหน้าหู
เออ คิดไม่ออก
ไม่ต้อง ไม่ต้องเอาหน้าใหญ่มากเอาหน้าแค่
พูดเลย คิดคิดไม่ออกเอาวงกลมมาต่อกันก็ได้เป็นรูปโอ้โหสวยเลยทำรูปใหญ่ได้ไหมครับ
เอาแค่หน้าไม่เล็ก เออ
เนี่ยทำรูปใหญ่แล้วเราก็จะแรงเงา
ตัว
ได้ดี
โอ้โห
ได้ไหมได้ใหญ่กว่านี้ไหมครับ อ่า
ตัวอย่าง
เอียงเส้นเอียง
เอา
เอียง
อะไรอ่ะ
เอียงด้านนี้เอียงขึ้น
ตัวของครู
เออ เอียงขึ้น แล้วก็เอียงด้านนี้เอียงลง
เออคือ
เอียงลง ครับโอ้คุณแม่ขอบมากครับ
เออวางไว้
แล้วก็เอียง
นี่นะ
ครับขอบมากครับ แล้วก็เอียงครับ คุณแม่ครับขอบมากครับ เอียงขึ้นด้านนี้เอ๊ะเออ คราวนี้เราทำเล็กๆอ่ะถึงนี่ถึงนี่อ่ะทำนี้
ทำวงกลมแล้วก็สี่เหลี่ยมตรงนี้สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมตรงนี้
เออ ทำทำถึงนี่เนี่ยทำลากขึ้นลากขึ้นนะ อันนี้ทำกันบ้านนะคะ เอาไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาทำตรงนี้นี่ประมาณนี้ว่างๆดูการ์ตูนเสร็จมาทำโอเคไหมคะ แล้วก็มีเส้นพายุเออ
เออค่อยกด ให้มันเรียง
เนี่ยเส้นทุกเส้นนะมันมาวาดรูปได้หมดเลย
นั่งล็อก
แล้วก็มีเส้น
ไม่รู้ยังไม่ได้ลอง
ซิกมีเส้นกระบาดมั่วๆนี่ฮะ
ขึ้นได้เดี๋ยว
อ่ะ อันเนี้ยเชื่อไหมมันจะแรงเงาได้หมดเลยเด็กๆ เชื่อไหม
เชื่อเคยทำ
โอเคครับเอาไหม อย่าง
ฝากขึ้นก็ได้
อ่าเดี๋ยวครูเดี๋ยวครูจะรีบไปดูเพื่อน
เจน
เดี๋ยวเราทำอันนี้ก่อนนะ เดี๋ยวครูจะเดินกลับมา มาดู อยาก อ่าเดี๋ยวครูทดลอง อ่า ตัวเล็กอยากได้เส้นไหนครับ มาแรงเงา อยากได้เส้นไหน อยากได้เส้นไหนมาแรงเงา อยากได้
เส้นโค้ง
เส้นโค้งใช่ไหมอ่าดูนะ เส้นโค้งจะมาแรงเงาได้ไหม
อ๋อ
เออตั้งใจวาดมันเลย
อ่าดูนะ อยากให้แสงเข้าฝั่ง
อะไร
น้องขิมไม่ได้
ไหนครับให้แสงเข้าฝั่งไหน
น้องขิมเริ่มเลยน้องขิมไว้เริ่ม
อยากให้แสงเข้าฝั่งไหน
ตรงนี้
อืม
ฝั่งนี้ใช่ไหม ที่เพื่อนเขาพูดกัน แสงเข้าฝั่งไหน ช่องไหนโดนแสงก่อนก็แรงเงาช่องนั้นโอเคไหมครับ อ่ะก็ช่องนี้ใช่ไหม
ระบายจากอ่อน
ช่องนี้ เออ แล้วพอมันได้ช่องเราก็แบ่งขั้นบันได แบ่งขั้นบันไดหนึ่งสองสามสี่กี่ช่องก็ได้ยิ่งเยอะยิ่งสมจริง คราวนี้พอเราได้ขั้นบันไดเราก็ลงรวมให้หมด
เออไว้ทำเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม
ลงรวมให้หมดน้ำหนักกลางโอเคไหมครับ
โอ้
น้ำหนักกลาง
เออค่อยๆทำ โอ้โห
แล้วเราก็พอแต่ช่องแต่ช่องที่โดนแสงช่องแรกอ่ะเราจะปล่อยขาวโอเคไหมครับ อ่ะ ปล่อยขาวแล้วเราก็เริ่มลงหนักที่ช่องสุดท้ายสุด แล้วก็ค่อยเข้มขึ้นมาค่อยเข้มขึ้นมาโอเคไหม มันเริ่มเป็นมิติไหม เออแล้วคราวนี้ แล้วคราวนี้พอโดนแสงเราก็จะถัดมาถัดมาเป็นช่องนี้เพราะว่ามันอยู่เหนือใช่ไหมเส้นมันเอียงแล้วก็แบ่งขั้นบันไดใช่ไหมครับแบ่งขั้นบันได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 แล้วก็ลงอะไรครับแล้วก็ลงอะไรรอเรือ น้ำหนักรวมใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวครูจะย้ำเรื่อยๆพอนี้เดี๋ยวครูจะย้ำแบบอ่ะเราทำอันนี้ไปก่อนเราทำอันนี้ก่อนเร็วเดี๋ยวครูไปดูเพื่อนเนี้ยลงน้ำหนักรวม
เออก็ลากลงมาไงลากลงมาก่อน
ลงน้ำหนักรวม
อันนี้ทำนี้
แล้วก็น้ำหนักรวมเสร็จลงอะไรครับ
เข้ม
เออเข้มที่จุดที่ไกลแสงที่สุดใช่ไหมเออจุดที่ไกลแสงเยี่ยม แล้วก็ค่อยไล่หนักขึ้นมาใช่ไหมคะเนี่ยเห็นไหมค่อยหนักขึ้นมาหนักขึ้นมาเป็นไงดูดูเป็นมิติไหม
อะไร
อ่ะพอช่องสุดท้ายเราก็ทำไง
อ๋อ
ก่อนทำทำไง
จะให้เขา
ขั้น
ทำขั้นบันได
จะดูครูเขาจะดูคร
ขั้นบันได
ู
ขั้นบันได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 แล้วก็ลงน้ำหนักล้อเรือ
น้ำหนักรวม
เยี่ยม โอเค น้ำหนักรวมเสร็จลงอะไรต่อคะ
เข้ม
เออจำสูตรได้แล้วนะเดี๋ยวครูขออีกทีหนึ่งเดี๋ยวครูจะไปที่ผู้ชายแล้ว เป็นไงเป็นมิติไหมคะเป็นมิติไหม เยี่ยมนี่นะเดี๋ยวเราทำอันนี้อ่ะครูขอ เดี๋ยวครูมาอีกทีเดี๋ยวครูอ่ะลองลากลากเส้นอันนี้ก่อนลากเส้นนี้ไปก่อน อ่ะมานี่เดี๋ยวครูไปทวนอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวครูเอ้ยตัวใหญ่
ขิมได้ยัง
เรียกเลยนะคะ เฮ้ยเส้นนะให้อ่อนๆเดี๋ยวจำจำได้ไหม
เข็ม ลายค่อยๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว นี้ปุ๊บแล้วเราก็จะค่อยๆสะเก็ดเป็นเส้นเนี่ยฮะมันจะเป็นธรรมชาติครับ
เสร็จแล้วเหรอของขิมอ่ะนั่นขาไม่ใช่เหรอ
ถ้าเกิดเราลากเข้มเนี่ยมันจะเป็นหุ่นยนต์เป็นการ์ตูนทันทีโอเคไหมนิสัยไม่ดีได้เขียนโต๊ะเนี่ย <laughs> มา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 
นี่ไงเอาแผ่นให้ครู
อันนี้ มานี่มานี่ตัวเล็กมานี่ โอ้โหมีกล่องไพ่ด้วยครับคุณแม่
อ่ะครู
ใครเอากล่องไพ่มาวาดเนี่ยเด็ก
ของแม่หนู
ไม่หนู
ๆเออพูดเลยเหรอ เอานี่ ดู แต่น้องเข้าฝั่งนู้นแล้วนะแต่เข้าฝั่งนู้น
นี่หาดูเส้นแล้ว
เอาใหญ่กว่านี้ได้ไหมคะ อย่าจะกดใครจะกดเดี๋ยวครูไปหาเดี๋ยวครูไปหาเอาวาดวาดวาดเล่นด้วยตัวเองก่อนวาดเล่นด้วยตัวเองก่อน
วาดให้มันเหมือน
วาดเล่นด้วยตัวเองให้สบายใจเดี๋ยวครูไปหาโอเคไหม
เอาวาดไปเอาหนูลองเขา
แล้วเหลือ อย่าวาดใหญ่มากโอเคไหมคะเออ
เอาตาอย่าเล่นใหญ่
โอเคไม่ไม่เป็นไรโอ้ยขั้นบันไดใช่ไหมครับอย่าลืมขั้นบันไดโอเคกำหนดแสงด้วยกำหนดแสงด้วยดีดีมากเลยดีมากเดี๋ยวครูไปช่วย
ตาไม่ชอบ
นี่โทษครับโทษครับแสงเข้าตรงนี้โอเคไหม ถ้าเกิดลบเงาได้ลบลบอีกทีนะครับทำขั้นบันไดนะทำตามสูตรดูดิมันจะนูนขึ้นมาไหม อันนี้
อันนี้คือว่าหนู
น้องเข้าฝั่งนู้นแล้วเราเข้าฝั่งนี้
เหมือนแย่งแย่งชิง
เออหัดทำไปเนี่ยทำทำให้สุดนี่นะคะ นี่แสงเข้าตรงนี้ปุ๊บ สูตรคือแสงเข้าฝั่งไหนก็ไอแสงเข้าช่องไหนก่อนทำช่องนั้นใช่ไหม อ่ะเราต้องทำใจในชี้ที่ต้องทำช่องไหน
ทำตรงช่องนี้
โอเคครับเราก็ทำขั้นบันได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 
ค่ะ ผม
ลงน้ำหนักอะไร
ลงน้ำหนัก
ฮะ
รอเรือรอเรือรวมรวมให้หมดรวมให้หมด
สอบเมื่อปลายปี ธันวา
รวมให้หมดรวมให้หมด
แต่
รวมให้หมดแต่ช่องแรกมันโดนแสงเราไม่เราไม่ลงใช่ไหม พอเรารวมเสร็จเราใช้น้ำหนัก
ที่จริงผมใส่ไปที่จีนแต่ว่าถอดเปลี่ยน
เข้มที่สุดนะเข้มที่สุด
อันนี้เป็นแค่ก้าน
แล้วก็ค่อยไล่ขึ้นมาหนักไล่ขึ้นมาหนักไล่ขึ้นมาหนักเห็นไหมมันเริ่มเป็นมิติแล้วใช่ไหมแล้วคราวนี้สูตรคือพอช่องนี้เสร็จก็ลงช่องที่ใกล้แสงทำน้ำหนัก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 แล้วก็อะไรครับลงอะไรครับรอเรือ
รวม
รวมแต่ช่องแรกเราจะไม่ทำใช่ไหมเพราะมันโดนแสงใช่ไหมครับอ่าลงรวมให้หมด รวมให้หมดรวมให้หมด รวมรวมรวมแล้วก็ไล่น้ำหนักใช่ไหม
ใช่
เข้มไปอะไรครับ
เข้มไปออก
เยี่ยม เข้มอ่าเป็นไงรู้สึกเป็นมิติยังครับเป็นมวลไหม เออ ง่ายไหม ช่องสุดท้ายก็ทำขั้นบันได ขั้นบันไดลงอะไร
รวมทั้งหมดยกเว้นช่อง
เออแล้วเว้นช่องที่ใกล้แสงใช่ไหมเยี่ยมจำสูตรได้ละ ก็เข้มไปหา
อ่อน
เยี่ยมเป็นไงเป็นมิติไหมง่ายไหม
เออ
อ่าทำอันนี้เสร็จแล้วก็ทำ อันนี้ลากเลขาคณิตได้ไหม อย่างเงี้ยลากได้ไหมครับอ่ะ เราลากเสร็จเราเด็กโตแล้วแล้วเราก็ทำอย่างนี้ให้ครูดู อ่ะครูขอทวนอีกครั้งครูจะไปแล้ว จำจำอย่าลืมสูตรนะเดี๋ยวครูมาทวนอีก โอ้โหพอวาดได้รู้สูตรอย่างเงี้ยอะไรยากเนี่ยวาดได้หมดเลยนะเด็กๆรู้ไหม อันนึงนะเด็กๆขีดไม่ต้องวาดใหญ่นะวาด
นี่ไง
โอเคครับโอ้โหสวยเลยเดี๋ยวครูไปปรับให้ อันนี้นะครูแสงเข้าฝั่งนี้แสงเข้าฝั่งนี้มากมาคราวนี้ครั้งสุดท้ายครูจะไปแล้วเดี๋ยวเราเดี๋ยวครูทิ้งเลขาคณิตแล้วเราลองแรงเงาดู แสงเข้าฝั่งนี้เราต้องแรงเงาช่องไหนก่อนชี้ชี้ครูดู ไหนคะไหนไหนช่องไหน
ตะกร้าแข่งเข้าฝั่งไหนลูก
บนหรือล่างคะบนหรือล่าง
เข้าฝั่งนี้ใช่ไหม
หลัง
ฝั่งนี้ก็ต้องเข้ม
บนครับเพราะว่ามันใกล้แสงดูที่ลูกศรเห็นไหม นั่นใกล้แสงช่องไหนใกล้แสงที่สุดแรงเงาช่องนั้นแล้วก็ขั้นบันไดเลยขั้นบันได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 เสร็จก็อะไรคะ
ขั้นบันไดไง
ลงน้ำหนักรวม
เออ รอก่อน
เยี่ยม
รอก่อนหน่อยเลยเถอะ
เออหนักรวม รวมเสร็จแล้วก็อะไรคะ
ลงน้ำหนักเข้ม
เข้ม แล้วก็ไล่ เข้มขึ้นไปใช่ไหม แล้วช่องไหนมันใกล้แสงรองลงมา ช่องนี้ครับช่องนี้ครับเห็นไหมทำทีละช่องใช่ไหม ลูกศรมันใกล้ช่องไหนทำช่องนั้นก่อนโอเคไหมครับเออไล่ทีละช่องอ่าไทยช่องนี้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  แล้วก็ลงน้ำหนัก
รวม
เออรวมให้หมดรวมให้หมดรวมให้หมด รวมให้หมด แล้วก็เข้มใช่ไหม เข้มมาเข้ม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 แล้วก็ลงช่องนี้อ่ะครูเร่งแล้วเออครูไปดูเพื่อนๆอีกหลายคน แล้วก็รวมใช่ไหมคะ เออรวม
ห้องน้ำ
แล้วก็เข้มใช่ไหม
ใส่รองเท้าก็ได้ รองเท้าอยู่ข้างหลัง เอารองเท้าข้างหลัง นี่รองเท้าแม่แกเอง เออ
อ่ะลองทำเองดูแล้วลากเส้นนี้เพิ่มเข้าไปอีกฮะช่องช่องเล็กๆน้อยๆลากขึ้นไปอีกโอเคไหมคะ เนี่ยลากให้มาถึงนี่เลยอันนี้ทำเองแต่แสงเข้าฝั่งนู้นอันนี้แสงเข้าฝั่งนี้เหมือนเดิม อันนี้แสงเข้านี้อ่ะเดี๋ยวครูมาอีกเดี๋ยวครูมาให้แบบฝึกอีก โอเคมา อ่ะทำไปนะทำสุดนี่เลยนะอันนี้ทำให้เต็มเอียดเลยนะตัวเล็ก โอเคอ่ะลองทำเองก่อนมามามาโอ้โหเพื่อนเสร็จแล้วเนี่ยยังไงเนี่ยเฮ้ยโอ้โหมีเพื่อนเสร็จคนเดียวเลย มีอย่างนั้น
หนูเสร็จแล้ว
อ่ะเดี๋ยวครูเดี๋ยวครูจะแบ่งขั้นบันไดเพิ่มขึ้นอีกดูดิลองไล่น้ำหนัก
ตั้งไว้
ไล่น้ำหนักเข้าไปอีก
ยังไม่อยากไม่อยาก แบบ
เฮ้เห็นขั้นบันไดไหม เห็นขั้นบันไดไหมครับ เออเราแบ่งขั้นบันไดด้วยทีละช่องด้วยโอเคไหมครับลองแบ่งให้มันยิบยิบย่อยๆเนี่ยแล้วเราก็หัด หัดไล่น้ำหนักเข้มที่สุด แล้วก็ค่อยเข้มขึ้นอะไรเงี้ยอ่าลองไล่น้ำหนักลองไล่น้ำหนักเพิ่มขึ้นอีกเดี๋ยวคุณมาช่วย เฮ้ยเด็กโต ทำงั้นทำทีละนิ้วเลยกำหนดแสงอ่าแสงห้องนี้ ทำขั้นบันไดเลย ข้อนิ้วมันเป็นโค้งๆใช่ไหม เนี่ยเราก็เน้น เนี่ยฮะ แค่ทำเป็นขั้นบันไดอย่างนี้แม่งเป็นโวลุ่มเลยนะเออมันจะทำให้เราแบบยิ่งอยากจะวาดให้มันสวยขึ้นสวยขึ้น ถ้าเกิดมันรวมๆอ่ะกว่าจะเสร็จอีกนานทำทีละข้อก็ได้เออ เออทำทีละข้อค่อยไล่ขึ้นมา เนี่ยได้พอได้โวลุ่มแล้วมันมันรู้สึกว่าอยากจะทำให้เสร็จไหมเออรู้สึกเอ้ยมันเห็นโวลุ่มแล้วอ่ะเราอยากจะรวมให้มันทั้งหมดดูดิมันจะนูนขนาดไหน อ่ะ แค่ขั้นบันไดแม่งนูนแล้ว <laughs> ใช่ไหมโอเคเยี่ยม โอ้สวยเลยค่ะ แต่เด็กๆสัญญากันนะห้ามกดดินสอถ้ากดแมวร้องไห้ไหม เออแมวร้องไห้แมวจะร้องไห้นะคะเนี่ยเรากดอย่างเงี้ยมันลบไม่ออกใช่ไหมคะแมวร้องไห้เลย
ไม่ชอบหมา
เอาโอเคหมาร้องไห้เลยครับอ่ะคราวนี้กำหนดแสง ถ้าเกิดแสงเข้าตรงนี้เราจะแรงเงาช่องไหนก่อน นี่นี่นี่ดูลูกศรที่ใกล้แสงครับแล้วก็ทำขั้นบันไดใช่ไหม อ่าเราทำขั้นบันได อ่ะอย่าครูอ่ะแรงเงาอันนี้รวมใช่ไหมรวมใช่ไหมคะ
ไม่ต้องทำเสียง
รวม โอ้แต่เราเข้าใจแล้วอ่ะเดี๋ยวครูมาแบ่งขั้นบันไดให้อีกโอเคไหมให้มันสมจริงกว่านี้แล้วก็ลงน้ำหนักใช่ไหม เออเชื่อในครั้งที่แล้วเชื่อในครั้งที่แล้วเชื่อในครั้งที่แล้ว เห็นไหมเป็นเป็นมิติไหมครับเป็นมิติไหม
อืมถ้าจะทำก็
อ่าคราวนี้พอช่องนี้ใกล้ได้แล้วเสร็จแล้วเราก็ทำช่องนี้ใช่ไหมเพราะมันถัดมาจากแสงใช่ไหมครับ วงกลมเราก็ต้องเป็นโค้ง อันนี้พอได้ตรงนี้เสร็จเราก็มาทำโบด้านนี้นะครูจะแบ่งขั้นบันไดไว้ก่อน อ่ะทำโบให้เสร็จเสร็จแล้วเรียกครูครูไปดู
โอ้เสร็จแล้ว
ตัวเล็กโอเคครับ อะไรครับ
รวม
อ๋อนี่นี่ครับนี่ทำทำแค่โบครับเสร็จโบแล้วเรียกครูโอเคไหมเรายังเด็กอยู่อย่าเพิ่งไปไกล
ครูหนูเสร็จแล้ว หนูเสร็จแล้ว
มานี่เลยมานี่เลย ไหนไหนคะเราวาดตัวไหนเนี่ยเราวาดตัวไหน วาดตัวนี้มามานี่นี่เอาเอา ตัวนี้ เห็นไหมมันเป็นวงกลมฮะเหมือนบทแรกเราก็วง
ทำเสียงอะไรเนี่ย
วงไป ฮะหูหูก็เป็นวงรีใช่ไหมครับเราก็วงไปฮะเอ๊ะเอาวงกลมมาต่อกันเองฮะ วงกลมมาต่อกันฮะเป็นไงเป็นหน้า
อืม
มาครูเสร็จแล้ว
ตุ๊กตายังครับ แป๊บนึงครับ อ่ะอย่าทำอย่าทำแค่หน้า ทำหน้าหลายๆหน้า ฮะจมูกก็เป็นวงกลม ตาก็เป็นวงกลมตาก็เป็นวงกลมอยากให้แสงเข้าฝั่งไหนขิม ไหน ฝั่งนี้อ่ะฝั่งนี้ช่องไหนใกล้แสงก่อน
ตอนนี้
อ้าวช่องนี่นี่นี่เราอยู่รูปนี้เราอยู่ในช่องไหนคะ
ตอนนี้
นี่นี่ ช่องนี้ช่องนี้ครับช่องช่องช่องหูนี่หูอยู่ใกล้แสงครูโทษที นี่หู เราก็ทำขั้นบันไดใช่ไหม อ่าทำหูเสร็จเรียกครูดูดิมันจะสวยกว่าเดิมไหม อ่ะ น้ำหนักรวมอะไรตามตามสูตรขิมจำได้ไหมได้ขั้นบันไดให้ทำอะไรคะ
รวมแสน
ทำน้ำหนักรวมใช่ไหม แล้วก็เข้มใช่ไหมไปหาขาวใช่ไหมอ่ะเสร็จหูนี้เรียกครูครูไปดูเพื่อนคนหนึ่งก่อน อ่ะสวัสดีครับ เอาคุณครูสวัสดีครับ ได้ครับ คุณครูเคยสอนผมครับผมก็เด็กพระละลายครับ เยี่ยม ไหนนี่ ทำถูกแล้วครับโอเคเดี๋ยวครูให้ครูให้การบ้านนะ เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเราไปหัดทำทุกเส้นเลยเราชอบเส้นไหนก็เส้นนั้นมาแรงเงาได้โอเคไหมครับ นี่ก็ วงกลมบ้างวงกลมบ้างเดี๋ยวครูมาสอนเงาทำเสร็จแป๊บหนึ่งนะเด็กๆทำไปก่อนเดี๋ยวครูจี้ทีละคนละ
ไอ้ออตตา
ติดต่อ
รู้สูตรแล้วนะรู้สูตรแล้วนะ อันนี้ก็สามเหลี่ยมบ้าง โอ้ทำสวยมากเลยตัวเล็ก แสงเข้าฝั่งนี้บ้างนะ แล้วก็ อะไรล่ะ สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมทรงกระบอก ทรงกระบอกอย่าเพิ่งทำอย่าครูมาอธิบายทีหลังโอเคไหม ทรงกระบอกมันจะเป็นอีกสูตรหนึ่ง
ทำไปครูบอกเดี๋ยว
หนูว่าทรงกระบอกมาตั้งนานแล้วอะตอนเข้ามา
ต้าจะแล้วเหรอลูก
โอเคครับแป๊บหนึ่งครับ
ว่าแบบเนี้ย
ได้แล้วเหรอ
แล้วก็มี
เอาต้าเหล่าไหมทำเข้าไป ไหนละยังล้มหนูอ่ะไอ้กบเหลาหนูอ่ะเอาให้ออต้า
เห็นรูปทรง
เหลี่ยม
เออหกเหลี่ยมรูปทรงมันยากใช่ไหมคะแต่อย่ากลัวเชื่อในสูตรโอเคไหมเออสูตร สูตรเนี้ยใช้ได้วาดได้ทุกอย่างบนโลกเลยวาดได้ยันตายเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวนี้อันนี้เดี๋ยวครูมาอธิบายโอเคไหม
แหลมมากเลย ต้า
อ่ะสู้ๆเดี๋ยวมาสอนเงามา โหสวยเอาตีมือตีมือ เอาพลังไปโอเคครับอยู่ปออะไรครับนี่
ลองไหมลูก
มสี่
ปอสี่
พอสี่ยังวิ่งมาเลย
เดี๋ยวทรงกระบอก อย่าทรงกระบอกครูมาอธิบายโอเคไหมพร้อมน้อง เดี๋ยวครูไปดูน้องๆคนอื่นอีก อันนี้ทรงกระบอกเดี๋ยวมาอธิบายอีกทีนึง อันเนี้ยลองแลลองทำขั้นบันไดเองได้ไหมคะ ไม่ต้องกดนะ โอเคเนี่ยเรากดไปแมวเจ็บ
ขอขออนุญาต
โอเคค่ะเอาเพื่อนไปไหมเอาเพื่อนไปไหม
เขียนไปไหม
ไอ้วงกลม วัตถุอะไรที่เป็นทรงกลมอ่ะมันจะโค้งตามรูปโอเคไหม
โอเค
ใส่ห้องนี้บ้าง
เหมือนชมบรรยากาศของโลก
ครับผมจะมาไปนอกโลกกันละจะไปแข่งโลกโอเคนะอันนี้ครูครูแรงเงาไม่ตรงครูไอ้ครูเขียนแสงไม่ตรงอันนี้ก็ทรงกลวย ทรงกลวย ทรงกลวยโอเคแต่ห้องนี้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราไปทำให้ภาพมันนูนกว่านี้อีก โหเราไปเร็วมากหัวเร็วมาก แล้วก็เป็นทรงกลวยตรงนี้แล้วก็เป็นทรงสามเหลี่ยม แป๊บนึงนะ
อืม
เป็นไง รู้สึกว่าอยากอยากทำให้เสร็จไหมตัวเล็ก เออ ง่ายไหมมันเหมือนจิ๊กซอว์ถ้าเกิดเรามัวแต่รวมนี่แบบโอ้ยเมื่อไหร่ก็จะเสร็จ ทำทีละข้อให้มันดีแล้วแบบ นี่ไปเลย
โอ้มาตามเริ่มวาดใหม่เหรอลูก
ไม่ครูของเพิ่งสอนหลักแรงเงา ค่อยๆลงลงดินสอ
เอาแบบวันนั้นเลยนะ
แต
วันที่วาด
่ตัวเล็กไปเร็วมากเลยครับ <laughs> แต่เขาจะออกใจร้อนไปหน่อยครับ แต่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 ถูกหลักครับ
ใจร้อนมาก อินดี้หน่อย ใจร้อนอาต้านะ
โอ้ยแล้วต้า
ขีดไม่ต้องเข้มหรอก
ทำไมตัวมันเริ่มเทิมอย่างเงี้ย
ชอบครูตัวใหญ่
อย่าใคร ออตต้า ถ้าเกิดขยี้หัวปูปูจะร้องไห้โอเคไหม
อ้าว ไม่ได้ทาสีเหรอ
อ่ามาจัดการทำแบบฝึกให้เสร็จ
ได้ได้ได้
สู้ๆ
อ้าว
โอเคครับทำใจเย็นๆนะ โอเคไหม
อย่างนั้นแหละ
โอเค ไม่ไม่รวมเลยนี่นี่นี่อ่ะครูขอโทษครูขอโทษมาดิอ่ะขึ้นก่อนขึ้นก่อน อ่ะครูบอกครูแยกไม่ไม่ไม่ชัดเจนใช่ไหมมันก็เลยแบ่งช่องไม่ถูก ใช่ไหม อ่าโอเคครับ ให้นี้ให้ครูอยากทำขั้นบันไดเองใช่ไหมโอเคครับ อ่าสู้
ตาจังลบแล้ว
ๆไปอัดเลยดิ โอเค เดี๋ยวครูมาช่วย อ่ะทำไปก่อนทำไปก่อน
เจ็ดสิบห้าบวกห้าสิบน้ำสองร้อยห้าบาท
อันนี้ของเด็กโตครับ เอา
โอ้ได้สองร้อยห้าสิบห้าบาท
มาเดี๋ยวครูช่วย